น้องครับอันนี้คือบรรยากาศตอนแรกครับพี่น้องอยู่ฟาร์มหมูหันครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะหมูหันพามาเบิ่งพี่น้องนะมาเบิ่งควายงามฟาร์มหมูหันครับพี่น้องนะครับ กะหมูหันซื้อควายมาทั้งหมด3ตัวครับตอนนี้นะครับตัวนี้ซื้ออีค้ำครับ อีค้ำที่บ่สูงปานใดครับแต่ว่าลำตัวอ้วนพี่น้อง กะหน้าตางามครับแต่ว่าตัวนี้อาจจะควายน้อยอยู่นะครับท่านได้ใหญ่เต็มที่ครับตัวนี้ซื้อค้ำนะครับอาจจะ2 ปีกว่าครับตัวนี้นะครับตัวนี้อีคูณนะครับผสมเทพมงคลไปแล้วพี่น้องนะครับ มื้อนี้ละมวนเสียเงินไปจ่าย เสี่ยบินนะครับอยู่ที่บ้านมันบมพี่น้องนะครับ เอาควายลักไปเสื่องไว้เพิ่นไปเที่ยวกระบี่อยู่บ่ได้เอาไปจ่ายตังค์ครับพี่น้องมื้อนี้เสียเงินไปจ่ายตังค์ครับ ตัวนี้นะอีกจัก2-3สิ้นปีนี้น่าจะผสมพันธุ์ได้ครับพี่น้องนะครับที่ผสมเทียมของคนเก่าครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาใหม่ครับหมูหันไปซื้อนะครับ ซื้อตอนกลางคืนพี่น้องนะครับญาติกับพ่อค้าเวียดนามได้มาครับ ตัวนี้แม่ผมซื้อตังอีหนุนครับให้มันหนุนให้หมูหัน รวยๆครับพี่น้องนะครับตัวนี้ซื้ออีหนุนนะครับ กะหมูหันจะสิฉีดยาบำรุงให้มันอยู่นะครับแต่ตอนนี้ท่านได้ฉีดนะครับตอนนี้ก็ อีค้ำผมพี่น้องงามบ่ครับพี่น้องนะครับตัวนี้ซื้อค้ำนะครับ ตัวนี้ซื้อหนุนนะครับซื้อหนุนหนางามพี่น้องนะครับตาแต้มแก้มจ้ำโตก็สูงครับพี่น้องนะครับ ยังเป็นขนสีเหลืองอยู่นะครับถือว่างามอยู่นะครับ ตัวนี้ซื้ออีค้ำนะครับมันนี้วงอีคูณผมนะครับ อันนี้คืออีคูณพี่น้องนะครับตัวนี้ผสมเทียมมงคลไว้นะพี่น้องนะครับถ้าผ่านรอบนะครับ ก็ถือว่าโอ้ยสุดยอดหลายๆพี่น้องนะครับ วันนี้หมูหันที่ขออนุญาตลาพี่น้องก่อนให้เบิ้งนะครับอีค้ำอีคูณอีหนุนครับพี่น้องนะครับวันนี้ที่พาไป แฟนคลับหมูหันนะครับมาหาที่อยู่นะหมูหันนี่นะครับ ที่ไปหาเสี่ยบินบรบือครับที่ไปนั่งโง่กันเรื่องการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายพี่น้องนะครับก็สิไป กันและเสียอายุให้ทายควายพี่น้องเบิ้งเลยบ่โดนครับสิไปหาเสี่ยบินนะครับ ก็มื้อนี้นะครับพบกับพี่น้องแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ